นักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับงานปั้นชนิดหนึ่งนะคะ งานปั้นชนิดนี้เราเรียกว่างานปั้นนูนสูงนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะแนะนำให้นักเรียนทำงานปั้นนูนสูงในรูปแบบใหม่ค่ะ ก็คือแทนที่เราจะไปซื้อดินน้ำมันนะคะ เนื่องจากว่าดินน้ำมันเนี่ยค่อนข้างราคาแพง เราก็เลยจะผลิตดินขึ้นมา เป็นวัสดุที่ใช้เยื่อกระดาษและกาวนะคะ ซึ่งวัสดุที่เราใช้นะคะ ก็มี ดังนี้ค่ะ ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยไม่ยากนะคะ แล้วก็ไม่ได้มากด้วยนะคะเราจะใช้อะไรบ้างนะคะ วัสดุหลักเลยก็คือกระดาษนะคะ กระดาษนี้เป็นกระดาษรีไซเคิลที่ทุกคนมีทุกบ้านมีนะคะเอามาฉีกนะคะ ฉีกย่อยให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็แช่น้ำเอาไว้นะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้เอามาใช้ แล้วก็พอเราฉีกจนละเอียดนะคะ แล้วก็ขยำช่วยกันนวดนะคะ ก็จะกลายมาเป็นดินนะคะ เป็นดินกระดาษแบบนี้นะคะ ซึ่งมีส่วนผสมแค่2อย่างเท่านั้น ก็คือกาว แล้วก็กระดาษนะคะ แล้วก็ราคาก็จะถูกกว่าด้วยกับการที่เราไปซื้อดินน้ำมันนะคะขั้นต่อไปค่ะ วัสดุที่ใช้อีกนะคะ อันนี้เป็นกระดาษขาวเทาค่ะ กระดาษขาวเทาเป็นกระดาษที่ใช้สำหรับรองงานปั้นของเรานะคะ ต่อไปแบบค่ะ อันนี้คือแบบคุณครูจะทำเป็นงานปั้นหน้ากากคนนะคะ เป็นหน้าคนนะคะ และต่อไปเราขยายขนาดของหน้ากากคนตรงนี้นะคะ ให้อยู่ในขนาดของ A4 เพื่อสะดวกนะคะ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน เราเอาไปแขวนอะไรเนี่ยมันจะสวยงาม ถ้าเล็กเกินไปมันก็ดูไม่สวยนะคะขั้นต่อไปนะคะ วัสดุที่มีที่ใช้นะคะ กรรไกรค่ะ ใช้ในการตัดนะคะ ดินสอนะคะอันนี้นะคะ เป็นหูที่ใช้สำหรับแขวนนะคะ หรือถ้าเราไม่มีหูแบบนี้นะคะ เราใช้ฝากระป๋องน้ำอัดลมอะค่ะ ที่มันเป็นตัวเปิดฝากระป๋องน้ำอัดลม อันนี้ใช้ได้นะคะ แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ยางลบนะคะ ต่อไปอีกอย่างหนึ่งคือเชือกฟางนะคะ เชือกฟางนี้ใช้ในการยึดหู แล้วก็ตัวหน้ากากนี้นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นวัสดุที่ใช้ในการปั้นนะคะ ซึ่งอันนี้หาซื้อได้ แล้วก็ ถ้าในการเรียนเนี่ยคุณครูจะมีให้นะคะ ส่วนนี้นักเรียนสามารถที่จะมายืมใช้เป็นกลุ่มได้นะคะ ต่อไปนะคะ สีคุณครูใช้สีโปสเตอร์นะคะ เพื่อให้สะดวกแล้วก็ราคาถูกนะคะ จริงๆสีพลาสติก สีน้ำพลาสติกก็ใช้ได้นะคะ และอันสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็เคลือบนะคะ เคลือบ เคลือบให้มันมันแววนะคะ เราจะเคลือบด้วยแลกเกอร์นะคะ หรือเป็นสเปรย์แลกเกอร์ที่เป็นสเปรย์ก็ได้นะคะ